สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับทางร้านส.แผ่นดินทรัพย์ของเรานะครับ ก็ได้นำ สินค้าแกบดำนะครับ วันนี้เป็นสินค้าแกบดำมาส่งให้กับทางลูกค้าที่บ้านนาโกนะครับ บ้านนาโกตำบลนาโกอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็สินค้าวันนี้เนี่ยลูกค้าได้ สั่งจองมาตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วนะครับ เพิ่งจะ ได้มาส่งให้กับทางลูกค้าเนื่องจากว่าลูกค้าเพิ่งว่างนะครับผม ก็สินค้าวันนี้เนี่ยใส่มานะครับ จำนวนประมาณ7ตัน นะครับ ประมาณ7ตัน 7-8 ตันโดยประมาณนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูเนื้อสินค้าของวันนี้กันเลยนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนื้อสินค้าของวันนี้กัน แล้วก็ไปดู วิธีขั้นตอนการลงสินค้าของวันนี้กันนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ ก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางร้านส.แผ่นดินทรัพย์ของเราด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการลงกันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็กำลังดั้มสินค้านะครับแกบดำลงให้กับทางลูกค้าของเรา นะครับผม อันนี้ก็เป็น ปริมาณ สินค้าที่เราใส่มาให้ลูกค้าวันนี้นะครับ เราจะประมาณนี้เลย ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเนื้อสินค้าของวันนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่นะครับก็เป็นเนื้อสินค้าแกบดำของวันนี้นะครับ ซึ่งแกบดำวันนี้เนี่ยก็สวยเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ดูจากคลิปได้นะครับ วันนี้เนี่ยลูกค้าที่สั่งจองมานะครับ เป็นร้านต้นไม้นะครับ เป็นร้านขายต้นไม้อยู่ที่บ้านนาโกนะครับ ผม ก็ท่านใด ถ้าท่านใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับ สนใจ อยากมาดูต้นไม้นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ อยู่แถวแถวโรงเรียน นาโกพิสารนะครับ นาโกพิสาร สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางร้านส.แผ่นดินทรัพย์ของเราด้วยนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้ากับทางร้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกบดำเปลือกดิน เปลือกมันล้างหรือว่ากากสดนะครับ ทางร้านเราก็มี จัดจำหน่ายนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะปิดโรงงานแล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยู่ก็ สั่งซื้อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 0963462646 นะครับ เบอร์โทร 096-346-2646 นะครับ หรือว่าท่านใดสะดวกแอดไลน์นะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะครับทางร้านเรายินดีให้คำปรึกษานะครับผม โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปวิดีโอวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าเรามาดูกันว่าจะเป็นสินค้าชนิดไหนนะครับแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าที่ไหนนะครับโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ แกบดำสวยมากเลยนะครับวันนี้ เหมาะกับการเพาะปลูกเลย